กำลังใจจากจักรวาลถึงทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆ จะไม่ได้ มาอ่าน energy หรือว่าพลังงาน อ่านตัวตน แต่จะมาบอก จะมาส่งสารกำลังใจจากจักรวาลถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิป นี้นะคะ มีใครบางคนต้องการได้รับกำลังใจจากจักรวาล อ่า อย่างแรกที่จักรวาลอยากจะสื่อสารเลยก็คือ คุณสง่าผ่าเผยและ เพียบพร้อมแล้วนะ ทักษะความสามารถที่คุณมีมันพรั่งพร้อม น้ำใจ ไมตรีจิตที่คุณมี สัมผัสได้ถึงพลังงานอันบริสุทธิ์อะค่ะ รักไร้เงื่อนไข รักของความบริสุทธิ์ที่จะออกมาเป็นผู้ให้ ผู้เผยแพร่ ภูมิปัญญา คุณมีทักษะความสามารถ ความรู้ ความบริสุทธิ์อะค่ะ เวลานึกถึงดอกบัวคุณนึกถึงอะไรคะ ความบริสุทธิ์ เป็นผู้ที่ปฏิบัติตนได้ Judgment เนี่ยมันเป็นการประกาศให้โลกได้รู้เลยนะ กำลังใจจากจักรวาลถึงคุณ สิ่งที่คุณได้ทำ สิ่งที่คุณได้ให้ ผลลัพธ์ที่ได้อะมันมากกว่าที่คุณจะได้คิดอีกนะ ความสามารถของคุณนะมันเกินขีดจำกัดที่คุณมีด้วยซ้ำ คุณสามารถออกมาเป็นผู้ที่ถ่ายทอดจิตวิญญาณดั้งเดิม พลังงานอะที่คุณมีที่คุณได้รับอะ ความรู้และความสามารถที่คุณมีอะมันถึงเวลาที่คุณจะได้ประกาศ ให้โลกได้รู้แล้ว ปลดล็อกตัวเองจากเงื่อนไขทุกๆอย่าง สิ่งที่คุณมีอะมันมันมันไม่ใช่ว่าใครจะมาขีดจำกัดคุณได้ นอกจากตัวคุณเองจะพันธนาการคุณเอง อยากให้คุณปล่อยวางตรงนี้ จักรวาลอยากบอกว่าคุณนะเพียบพร้อมมากๆ ออกเดินทางไปเลย สู่ความ เฉิดฉาย สู่ความมั่งคั่ง สู่ความสำเร็จเนี่ยเป็นอิสระได้แล้ว คุณ คุณมีจิตใจที่เมตตา ยิ้มให้ตัวเองเยอะๆนะ อยากให้ยิ้มให้ตัวเองเยอะๆ กลับไปมีความสุขได้แล้ว ลูกรักของจักรวาล ว้าว คุณได้ตื่นรู้แล้วนะ คุณได้มีจิตเมตตา ปลดแอกตัวเอง กับพันธนาการทั้งปวง สิ่งที่คุณได้ทำ มันสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าคุณจะคาดหวังอะไรไว้ก็ตาม อ่ะ อีกใบนะคะ โชคลาภความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์มาถึงคุณแล้ว ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอครั้งนี้ กำลังใจที่คุณจะได้ คุณได้ออกมาเป็นผู้ให้และคุณได้กล้าออกมาจากความพันธนาการทั้งปวงที่เหนี่ยวรั้งคุณไว้อะ สิ่งนั้นจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จไม่ว่าจะทางด้านการงานการเงิน หน้าที่ความรับผิดชอบ สิ่งนั้นจะเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วย จริงๆ เลขที่คุณได้ สามสิบหก ยี่สิบ เจ็ดสิบสาม หกสิบเจ็ด เจ็ด ศูนย์ ห้า ยี่สิบเจ็ด แม่หมอมองว่าคุณกำลังได้รับโอกาสมากมายในตรงนี้ ได้รับกำลังใจ และมองเห็นถึงคนที่กำลังได้รับความอุดมสมบูรณ์อย่างมาก ในทรัพย์สินเงินทอง หน้าที่การงาน การเงิน และสุขภาพความรัก คือทุกอย่างมาหมดเลย กำลังใจที่คุณจะได้รับกลับไปอะ มันเหลือล้นเลยนะเนี่ย แล้วมันจะเข้ามาอย่างรวดเร็วด้วย เปิดรับค่ะ เปิดรับ แม่หมอขอรับด้วย <laughs> ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ คุณมีความรู้มีความสามารถ คุณเก่งฉลาดหลักแหลม เป็นอิสระจากพันธนาการในครั้งนี้และก้าวออกมาสู่ความสำเร็จในชีวิตได้แล้ว กาวดิ้งตัวเองค่ะ ทำสมาธิอยู่กับธรรมชาติเยอะๆ แล้วสุขสดใสมีความสุขในทุกๆวัน เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ